มาตราที่เกี่ยวข้องตรงนี้ก็จะมีสามมาตราอย่างที่บอกเลยคือมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะคะคือวันชี้คืออะไรวันชี้ก็คือวันที่ศาลกำหนดประเด็นข้อพิพาทกำหนดภาระการพิสูจน์เอาคำฟ้องมาวางเอาคำให้การมาเทียบแล้วก็กำหนดประเด็นข้อพิพาทกำหนดภาระการพิสูจน์แล้วก็กำหนดหน้าที่นำสืบก่อนนี่คือมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสาม หนึ่งร้อยแปดสิบสามโยงไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดวรรคสองนะคะว่าเวลาจำเลยยื่นคำให้การเนี่ยจำเลยต้องให้การว่าจะรับหรือปฏิเสธฟ้องโจทก์เนี่ยโดยชัดแจ้งพร้อมทั้งแสดงเหตุแห่งการนั้นนี่คือมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดวรรคสองนะคะถัดมาค่ะก็จะเป็นมาตราแปดสิบสี่ทับหนึ่งนะคะจะเป็นเรื่องภาระการพิสูจน์ก็เป็นหลักว่าเออฝ่ายใดกล่าวอ้างฝ่ายนั้นมีภาระการพิสูจน์พร้อมกับข้อยกเว้นฉะนั้นเนี่ยมาตราที่เก่งเลยนะคะก็จะมีสามมาตราสำหรับเรื่องการชี้เสาสถานอย่างที่บอกนี่ไง อ่ะทีนี้เรามาลงเรื่องการชี้เสาสถานเพื่อกำหนดประเด็นข้อพิพาทก่อนนะซึ่งการกำหนดประเด็นข้อพิพาทเนี่ยนะคะมันจะมีหลักเกณฑ์อยู่ด้วยกันในสามข้อข้อที่หนึ่งค่ะประเด็นข้อพิพาทต้องเกิดจากคำคู่ความเท่านั้นคือเกิดจากคำฟ้องและคำให้การมาเทียบกันต่อไปค่ะหลักที่สองเวลาเราพิจารณาเนี่ยเราจะโฟกัสที่คำให้การค่ะว่าคำให้การของจำเลยเนี่ยมันเป็นคำให้การประเภทใดปัญหาข้อเท็จจริงมีหลักอยู่ว่าถ้า คำให้การของจำเลยนะคะจะก่อให้เกิดประเด็นข้อพิพาทได้จะต้องเป็นคำให้การที่ปฏิเสธโดยชัดแจ้งนะคะแต่ถ้าคำให้การของจำเลยเป็นคำรับนะคะเมื่อจำเลยรับแล้วก็ไม่เกิดประเด็นข้อพิพาทอีกซึ่งคำรับค่ะที่จะไม่ก่อให้เกิดประเด็นข้อพิพาทเนี่ยคำรับเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามประเภทค่ะในคำให้การในปัญหาข้อเท็จจริงนะคะอะไรที่จำเลยรับแล้วไม่เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทซึ่งคำรับมีสามประเภทใช่ไหมหนึ่งรับโดยชัดแจ้งไม่เกิดประเด็นข้อพิพาทเลยสองถือว่ารับเพราะไม่ปฏิเสธนะคะอะไรที่ไม่ปฏิเสธในคดีแพ่งถือว่ารับไม่เกิดประเด็นข้อพิพาทต่อไปกรณีที่สามนะคะกรณีที่จำเลยเนี่ยปฏิเสธไม่ชัดแจ้งในคดีแพ่งถ้าปฏิเสธไม่ชัดแจ้งก็ถือว่ารับเช่นเดียวกันฉันเรารู้แล้วว่าปกติเนี่ยเราเน้นอันที่สองนะอะไรก็ตามที่จำเลยไม่ปฏิเสธถือว่าจำเลยรับทั้งสิ้นแต่หลักการตรงนี้ก็จะมีข้อยกเว้นอยู่ว่าต่อให้จำเลยไม่ปฏิเสธเนี่ยแต่เราจะถือว่าจำเลยรับไม่ได้ยังไงก็เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทเสมอนะคะข้อยกเว้นที่สองค่ะคือเรื่องจำนวนค่าเสียหายซึ่งประเด็นว่าโจทก์ได้รับความเสียหายหรือไม่ตรงนี้นะคะจำเลยต้องปฏิเสธโดยชัดแจ้งเท่านั้นนะแต่ในกรณีที่โจทก์เนี่ยฟ้องด้วยค่าเสียหายตรงนี้มันก็จะมีหลักการอยู่ว่าโจทก์เนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าสินไหมทดแทนหรือค่าเสียหายเกินไปกว่าที่โจทก์เสียหายจริงตรงนี้ต่อให้จำเลยเนี่ยไม่ได้ต่อสู้เลยว่าโจทก์ไม่ได้เสียหายสองล้านแต่เนื่องจากโจทก์ไม่มีสิทธิ์ได้รับเกินกว่าที่เสียหายจริงเมื่อโจทก์ไม่มีสิทธิ์ได้รับเกินกว่าที่เสียหายจริงแม้จำเลยไม่ได้ให้การปฏิเสธในเรื่องค่าเสียหายตามที่โจทก์ฟ้องมาเลยแต่เราจะถือว่าจำเลยรับไม่ได้นะคะดังนั้นจึงเกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทเสมอว่าสรุปแล้วเนี่ยโจทก์เสียหายเพียงใดหรือเสียหายเป็นจำนวนเท่าใดซึ่งเมื่อโจทก์กล่าวอ้างมาก่อนว่าโจทก์เสียหายสองล้านโจทก์ก็มีภาระการพิสูจน์ มาตรา แปดสิบสี่ทับหนึ่ง จะเป็นมาตราที่กำหนดเลยว่าคู่ความฝ่ายใดมีภาระการพิสูจน์ต้องทำค่ะไม่ทำแพ้คดีหลักการมีอยู่ว่าคู่ความฝ่ายใดเป็นฝ่ายกล่าวอ้างคู่ความฝ่ายนั้นมีภาระการพิสูจน์หรือมีหน้าที่นำสืบนะคะพูดง่ายๆก็คือภาระการพิสูจน์ตกอยู่กับคู่ความฝ่ายที่กล่าวอ้างแต่ก็มีข้อยกเว้นคือข้อยกเว้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องข้อยกเว้นที่เกิดจากข้อสันนิษฐานถ้าเข้าข้อสันนิษฐานอย่างใดอย่างหนึ่งดันมาเป็นคุณกับฝ่ายที่กล่าวอ้างผลก็คือฝ่ายที่กล่าวอ้างเนี่ยก็จะเหมือนมีเกราะคุ้มกันค่ะทำให้เขาเนี่ยไม่ต้องมีภาระการพิสูจน์อีกต่อไปภาระก็จะถูกผลักนะคะไปเป็นของฝ่ายตรงข้ามทันทีข้อสันนิษฐานตามกฎหมายเช่นอะไรบ้างนะคะยกตัวอย่างเช่นข้อสันนิษฐานตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสามเจ็ดสามนะคะยกตัวอย่างเช่นโจทก์เนี่ยมาฟ้องขับไล่จำเลยออกจากที่ดินนะคะโจทก์กล่าวอ้างค่ะว่าที่ดินเป็นของโจทก์นะคะซึ่งปกติเนี่ยตามหลักการคือโจทก์กล่าวอ้างว่าที่ดินเป็นของโจทก์โจทก์น่าจะมีภาระการพิสูจน์ถูกไหมแต่ปรากฏว่ากรณีนี้ค่ะโจทก์เนี่ยมาฟ้องขับไล่จำเลยโดยโจทก์แนบโฉนดหรือนสสามมาด้วยนะคะซึ่งปกติแล้วปพพมาตราหนึ่งสามเจ็ดสามเนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลที่มีชื่อในทะเบียนเนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้มีสิทธิครอบครองนอกจากนั้นค่ะปวิแพ่งมาตราหนึ่งสองเจ็ดยังบอกว่าโฉนดเนี่ยนะคะหรือนสสามเนี่ยนะคะมันเป็นเอกสารมหาชนที่เจ้าพนักงานเนี่ยได้ทำขึ้นหรือรับรองในหน้าที่ดังนั้นสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นของถูกต้องแท้จริงดังนั้นโจทก์เนี่ยมีเกราะคุ้มกันสองชั้นเลยชั้นที่หนึ่งคือหนึ่งสามเจ็ดสามปพพชั้นที่สองคือปวิแพ่งหนึ่งสองเจ็ดชั้นพอมีเกราะสองชั้นค่ะภาระผลักไปเป็นของจำเลยเลยดังนั้นแม้โจทก์กล่าวอ้างโจทก์ไม่ต้องมีภาระการพิสูจน์เพราะมีข้อสันนิษฐานนะคะตามกฎหมายเป็นคุณกระโจทก์ภาระถูกผลักไปเป็นของจำเลยนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะก่อนหน้านี้เราเจอแล้วว่าถ้าคู่ความทั้งสองฝ่ายต่างได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานบทเดียวกันจะเป็นอย่างไรเช่นโจทก์ก็อ้างว่าที่ดินอยู่ในโฉนดของโจทก์จำเลยก็อ้างว่าที่ดินพิพาทอยู่ในโฉนดที่ดินของจำเลยตรงนี้ผลคือทั้งสองฝ่ายต่างไม่อาจถือเอาประโยชน์จากข้อสันนิษฐานได้อีกเพราะว่าทุกคนน่ะได้รับประโยชน์ทั้งคู่ดังนั้นต้องกลับมาใช้หลักทั่วไปคือใครกล่าวอ้างคนนั้นมีภาระการพิสูจน์ฎีกาถัดมาอันนี้เคยพูดละที่ดินพิพาทเนี่ยออกโฉนดทับซ้อนกันโจทก์ก็มีชื่ออยู่ในโฉนดขณะเดียวกันจำเลยที่ดินติดกันมีนสสามที่ดินของโจทก์เนี่ยเป็นโฉนดส่วนที่ดินของจำเลยเนี่ยมีนสสามแล้วออกทับซ้อนกันโจทก์ก็อ้างว่าเฮ้ยที่ดินของฉันอะโฉนดอะมันใหญ่กว่านสสามฉะนั้นอะแกต้องมีภาระการพิสูจน์ศาลบอกว่าอ้างอย่างนี้ไม่ได้เพราะโฉนดเนี่ยก็เป็นทะเบียนอสังหาริมทรัพย์นสสามก็เป็นทะเบียนอสังหาริมทรัพย์ฉะนั้นเนี่ยถือว่ามันเป็นกรณีที่ทั้งสองฝ่ายต่างได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานตามหนึ่งสามเจ็ดสามด้วยกันทั้งคู่ดังนั้นถือว่าไม่มีใครสามารถถือเอาประโยชน์จากข้อสันนิษฐานได้เลยในการเนี้ยมันน่าสนใจตรงที่ต่อให้โฉนดพิพาทกับนสสามก็ไม่มีใครสามารถถือเอาประโยชน์จากข้อสันนิษฐานได้เลยก็กลับมาใช้หลักทั่วไปว่าใครกล่าวอ้างคนนั้นมีภาระการพิสูจน์ดังนั้นเนี่ยถ้าโจทก์กล่าวอ้างภาระการพิสูจน์ก็ตกอยู่กับโจทก์